สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานตัว Matplotlib Library ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคในการที่เราจะ Customize ตัว xticks หรือว่า xlabel ข้างล่างตรงนี้นะครับ เพื่อให้เป็นไปตามที่เราต้องการเนี่ย อย่างเช่นอันนี้ผมพลอตกราฟ 2 เส้นสีส้มเป็น sin สีน้ำเงินเป็น cos เนี่ยก็คือมีค่าที่เป็นดีกรีนะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 360 เนี่ย แล้วก็ตัว Matplotlib Library ก็จัดตัว xticks เนี่ยให้เราเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราต้องการปรับให้เป็นไปตามที่เราต้องการอย่างเช่น xticks สมมุติผมกำลังสอนเรื่อง sin กับ cos เนี่ย ผมก็อยากให้แสดงเป็นแบบนี้แทนว่าเป็น 0 แล้วก็ 90 180 270 360 แบบนี้ให้เห็นเป็นตัวดีกรีแบบนี้เนี่ยใน step ที่เราต้องการ หรือว่าให้แสดงเป็นอย่างเช่น 0 แล้วก็พายส่วน2เนี่ย90 ตัวพาย180 3พายส่วน2แบบนี้แล้วก็2พายเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม clear all output ก่อนเริ่มต้นมาผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ matplotlib library เนี่ย pyplot as plt นี้มาตรฐานของการใช้ matplotlib library เลย แล้วก็ numpy as np แล้วก็รันไป ถัดมานะครับ ผมก็จะสร้างตัว x เนี่ย ตัว x ของผมเนี่ยจะให้ตั้งแต่ 0 จนถึง 360 องศา อันนี้ผมจงใจเขียนให้เห็นว่าเป็นบวก 1 แล้วก็ให้สร้างเป็นตัวเนี่ยข้อมูลจำนวน 180 ตัว ที่เริ่มจาก 0 ถึง 360 องศา แล้วก็มี step เท่าๆกันนะเดี๋ยวตรงนี้ผมทำงี้ดีกว่าให้ดูว่ามันหมายความว่าไงจัดจะแล้วผมพิมพ์ x ตรงนี้ออกมาอ่ะมันจะได้เลข 0 แล้วก็ step ทีละ 2.01 ตัวถัดมา 4.03 ตรงนี้ก็คือเอาตัวก่อนหน้าบวกไปอีก 2.01 เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันจะจบที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้โดยประมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เนี่ยตัวค่าพวก x ตรงนี้ออกมา พอได้ x ออกมาแล้วเราก็เอาไปผ่านเข้าฟังก์ชัน sin นะครับ เนื่องจากฟังก์ชัน sin ของ numpy เนี่ยจะต้องแปลงตัว degree ให้เป็น radians เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้ตัวเนี้ย np radian ตรงนี้ แล้วก็ผ่าน x ที่เป็นองศาเข้าไป เราก็จะได้ค่า y อันนี้แล้วผมก็บอกว่าเนี่ยอันนี้ y ตัวนี้หมายถึงตัว sin นะครับ ก็คือ sin ของตัว radian ส่วนอีกอันนึงผมพลอตตัว cos ก็เนี่ยทำเหมือนกันก็ radian ของ x แล้วบรรทัดที่ 4 เป็นตัวบอกว่าจะเอารูปกราฟใหญ่แค่ไหนก็คือความกว้างเท่ากับ 14 ความสูงเท่ากับ 7 แล้วก็พอ plot ก็บอกว่าเนี่ยผ่านค่าตัว x ของเราก็คือ 0 ถึง 360 เนี่ย แล้วก็ตัว y เข้าไป แล้วก็บอก label ว่าเป็น sin แล้วบอก color นะฮะ ผมก็สามารถระบุแบบนี้ได้ อย่างเช่นตรงนี้บอก color เท่ากับ blue นะถ้าไม่ระบุเดี๋ยวมันก็ตั้งค่า default ของมันให้ แล้วเนื่องจากตรงนี้ผมระบุตัว label เข้าไป ผมก็เลยบอกให้โชว์ตัว legend มาด้วย แล้วก็ตรงนี้ผมบอกให้มีการขีดเส้น เดี๋ยวดูผลลัพธ์แล้วกันอ่ะ ตัวบรรทัดที่ 8 ก็คือเส้นนี้เนี่ยนะครับ ตัว h ก็คือ horizontal นะครับ ก็คือเส้นขนานแกน x เนี่ย โดยให้ค่า y เป็น 0 color จุด7เนี่ยก็คือเป็นสีออกโทนเทาๆนะครับ ถ้าบอก color เป็นช่วง 0 ถึง 1 เนี่ย แล้ว line style ขีดขีดก็คือเป็นเส้นประแบบนี้นั่นเอง แล้วก็สีส้มนะครับก็คือ sin สีน้ำเงินตรงนี้ก็คือตัว legend บรรทัดที่ 7 นั่นเอง ส่วน label sin กับ cos ก็มาจากบรรทัดที่ 5 กับ 6 นะครับแล้วคราวนี้เราก็จะได้เนี่ย0 50 100 150เนี่ย อันนี้เครื่องพยายามที่จะเดาแล้วก็กำหนดตัว xticks แบบที่เครื่องมันคิดนะครับ แต่บางครั้งก็ตรงความต้องการบางครั้งก็ไม่ตรงเนี่ย เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำเราทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมรันโค้ดอันนี้แล้วมาอธิบายให้ฟัง ในโค้ดอันนี้เนี่ยผมต้องการให้แสดงแบบ 0 90 180 270 360 แทนที่จะเป็นแบบ 0 50 100 เนี่ย เพราะอย่างเช่นพวก sin cos เนี่ยเรามองเป็นทีละ step ของ 90 หรือว่าจะ 30 45 อะไรเนี่ย มันจะดูสะดวกกว่า งั้นหลักการเป็นอย่างนี้นะครับ อยู่ที่บรรทัดที่ 8 นะครับ บรรทัดที่ 8 เนี่ย ผมก็ใช้ตัว range ตรงนี้ และอันนี้ผม step ทีละ 90 นะครับ ตรงนี้เนี่ย xticks ก็คือตรงนี้ผมก็คำนวณบอกว่า xticks เนี่ยให้มีตั้งแต่0ถึง 360 แต่ว่า step ทีละ 90 เพราะฉะนั้นผมได้ 0 90 180 270 แล้วก็ 360 อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ต้องบวก 1 นะฮะ แล้วก็ถ้าเราต้องการให้ฟอนต์มันใหญ่ๆ อย่างเช่นนี้ผม control font เท่ากับ 20 แล้วก็ให้สีเป็นสีแดง แล้วก็บอกพารามิเตอร์เพิ่มเข้าไปแบบนี้ ตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ตัว V line ตรงนี้ก็คือ vertical line ผมจงใจขีดเส้นเนี่ยแนวตั้งพวกนี้นะครับ ให้ตรงกับตัวองศาของผมก็หลักการก็เหมือนกันนะครับ V line ตรงนี้ก็เนี่ยใช้ NPA range 0ถึง360 step ทีละ 90 เพราะนั้นก็ได้ 0 90 เนี่ยก็ขีดเส้น งั้นพอรันออกมาก็เลยได้เป็นแบบนี้ หรือว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็น 45 นะครับ ผมก็ปรับตรงนี้ว่า 0 step ทีละ 45 เส้นนี้ก็ปรับ หรือว่าเส้นนี้จริงแล้วจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ออกแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกัน รันไป เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็น 0 45 90 135 ไล่กันแบบนี้งั้นตัว V line ตรงนี้ผมก็สามารถบอกตรงนี้เป็น 45 คราวนี้ก็จะมีขีดเส้นเนี่ยได้เห็นค่าชัดๆนะครับ อย่างเช่น sin 45 เท่ากับ cos 45 เนี่ยตัดกันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ลองมาดูอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นบอกว่าถ้าเราไม่อยากจะใส่ตัวเลขแบบนี้ เราอยากจะใส่เป็นเนี่ย0พาย0 2พายอะไรเนี่ย เราจะทำยังไง หลักการเป็นอย่างนี้นะครับ ตัว xticks เนี่ย ถ้าเราผ่านตัวแรกตัวนี้เข้าไปนะครับ มาดูนะครับ เปรียบเทียบกับอันข้างบนเนี่ย อันข้างบนเราก็ผ่านตัวนี้เข้าไป ใช่ไหมครับ คือตัวนี้เนี่ยมันผ่านเข้ามา แล้วถ้าเราผ่านอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยผ่านเป็น list เข้าไปเนี่ย ผ่านเป็น list เข้าไปโดยที่ list นะครับจะต้องมีจำนวนเท่ากับอันนี้ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย0ถึง360เนี่ยทีละ 90 ก็คือเป็น 0 90 180 270 แล้วก็ 360เนี่ยถ้าจะแปลง เพราะฉะนั้นตรงที่0เนี่ยผมก็ผ่านเป็น list เข้าไปก็คือ 0 แล้วตรงที่เป็น 90 คือตัวถัดมานะครับ อันนี้ผมใช้ตัว latex เขียนนะครับ ก็ปกติก็นำหน้า string ด้วยตัว r จะได้หมดปัญหาเรื่องพวกตัว escape นะครับ แล้วก็มีตัวดอลลาร์ปิดหัวปิดท้าย แล้วก็ตัวที่ต้องการอย่างเช่นเลข0นี่ปกติตรงนี้ ถัดมาพายส่วน 2 เราจะเขียนแบบนี้มันเป็น fraction นะครับ มีเศษส่วนนะครับ frac แล้วก็ในวงเล็บปีกาตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวตั้งก็คือตัวพายก็ใช้ backslash pi แล้วก็วงเล็บปีกาเลข2ก็เราก็จะได้พายส่วน 2 ตัวถัดมาพายก็คือเขียนแบบนี้ backslash pi อยู่ภายในตัว dollar sign เห็นไหมครับ แล้วก็3พายส่วน 2 ก็เนี่ยเป็น fraction ของ 3 พายส่วน 2 แล้วก็ตัวสุดท้าย2พายเราก็จะได้แบบนี้ แล้วถ้าเรารู้สึกว่าตัวนี้มันเล็กไปนะครับ เราก็เพิ่มพารามิเตอร์เนี่ยในเนี้ยตัว tick ก็คือบอก font size เท่ากับสมมติ 20 แบบนี้เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะได้ตัวใหญ่ขึ้น หรือว่าจะใส่ color ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าต้องการเนี่ย อันนี้ผม color เท่ากับเอาสีแดงให้ดูเลยแล้วกันเห็นไหมครับ เราก็จะได้เนี่ยค่าแบบนี้ออกมา ซึ่งตรงนี้ถ้าเราอยากจะเป็นแบบ 45 ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นเติมเข้าไปว่ามีพายส่วน 4 อะไรเนี่ย ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือเทคนิคในการปรับนะครับ ซึ่งในนี้นะครับ อย่างเช่น sin cos ตรงนี้เนี่ย ตรง legend เนี่ย ถ้าตัวนี้เล็กไป เราก็ใส่เนี่ย font size เหมือนเดิมนะครับ font size เท่ากับสัก 20นะเราก็จะได้ตัวนี้ใหญ่ขึ้น ตัว y tick ตรงนี้จริงๆแล้วเราก็ปรับได้นะครับ ใช้หลักการเดียวกันเลยเดี๋ยวตรงนี้ผมเปลี่ยน font size ของ y text เนี่ย ผมก็บอกเนี่ย name parameter ว่า font size สมมติ 20 เห็นไหมครับ คราวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นละ ถ้ารู้สึกมันใหญ่เกินก็ 14 เอา 15 แล้วกันดูนะเราก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคในการที่เราจะกำหนดค่าในแกนนะครับเอาละครับสำหรับตัวอย่างเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ